คลิปรอบชิงชนะเลิศระหว่าง โนวาแกรปเปอร์กับรอยัลพาลาดินนะครับ เป็นงานแข่งขันแวนการ์ดญี่ปุ่นแบบสนุกสนาน ในเดือนธันวาคมนะครับ ในงานพันทิป IP Funny Day งานนี้จัดขึ้นที่พันทิปบางกะปินะครับ มาจัดเป็นครั้งแรก
เนาะ ตีมันกะ
พลัง
ตีมันกะเข้าอยู่
มิด
ตีมันกะ
แสงสะท้อนฮะ
เข้าเลยเข้าเลย
ผ่าน
5,000 stand เชิญจั่วครับ ตีมันกะ ตีมันกะครับ
ปล่อยแล้วครับ
ที่พลังครับ จุดหนึ่งครับเข้าโซสแตน ตีครับ 15,000ตีครับ
ขอ5,000แวนนะ แวน
โนกัดเลย
ผ่าน
มือเยอะเอ่ย ไลครับไล
เร็วไปมั้ง
ตีมันกาครับ
ทิ้งเต็มบอล5,000
ตีมันกาครับ
เฮ้ยนี่ดีกว่าเสร็จ
ตีมันกาครับ
เดี๋ยวมันลุกได้ใช่ไหม
ตัวมันลุกไม่ได้แต่เรียกการลุกได้ถ้าเกิดเช็คบอร์ด
ถ้าเกิดเช็คบอร์ดด้วย
ย้ำมาบอร์ดนะ
เฮ้ยเขาต้องได้ trigger สิ
ตี
หยิบไอติมมา
นี่ไง5,000
นี่ไงไม่บอร์ดด้วย
แนวเดียว 5,000เป็นหนึ่ง
บาสสแตน
ลุก
อ้าวอย่างนี้ได้ด้วย
นี่ลุก5,000 5,000นี้
ก็ต้องแถวเดียวกันไหม
ครับหาเดียวกันใช่ไหม5,000นี้ลุก
ก็รู้อยู่ดีเหมือนกันแหละ นี่ไงบอกแล้วเมื่อกี้พูดเลยบอร์ด
5,000 จั่ว
ไอ้ไม่บอร์ด
นี่ไงบอกแล้วไม่รู้
ไม่บอร์ด
ไม่บอดด้วย
ตีวันกัด
เท่าไหร่ ถามทำไมฮิวสิ
ถามกันอ่ะ
แพ้แล้วครับ
จบแล้วครับโนวาได้รับชัยชนะ
บอกแล้วบุกเร็ว บุกเร็ว